รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย ปูนเสือเชื่อถือได้ ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสง บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการปันฝันปันยิ้มและดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะรายการปันฝันปันยิ้มเราเป็นสื่อกลางในการทำสิ่งดีๆและก็มอบน้ำใจให้กับคนในสังคมและคุณผู้ชมคะในตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเคสของน้องนาวีที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางทีมงานของเราโดยที่แรกสุดเนี่ยเราได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ที่น้องต้องเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่ามีนิ้วเกินขึ้นมา2นิ้วหลังจากนั้นเราก็มองเห็นว่าน่าจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องของที่พักอาศัยด้วยเพราะว่าสภาพที่พักอาศัยของน้องเนี่ยทรุดโทรมมากทีมงานก็เลยมอบบ้านหลังเล็กๆให้โดยลงมือลงแรงด้วยใจล้วนๆเลยทีเดียวค่ะเราไปติดตามเคสนี้กันดีกว่าค่ะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดย ไทยวัสดุ คลังวัสดุก่อสร้าง ของแต่งบ้าน ครบวงจรของคนไทย
คนเราเนี่ยนะครับการช่วยสังคมเนี่ย เราอย่าไปคิดมีมากหรือมีน้อย มีน้อยก็ช่วยได้มีมากก็ช่วยได้เพียงแต่คนมีมากควรจะบริจาคให้มากหน่อยหรือช่วยเหลือสังคมให้มากหน่อยถ้าจะให้ผมเชิญชวนนะก็ผมก็อยากจะพูดถึงว่าคือตัวผมต้องไปช่วยสังคมก่อนให้คนอื่นเขาเห็นตัวอย่างว่าเราเนี่ยมีจิตใจจะช่วยสังคมด้วยความบริสุทธิ์นะถึงจะมีน้อยเราก็ยังเผื่อแผ่ให้ถึงกับคนที่ยังด้อยกับเราหรือยังขาดแคลนอยู่เท่าที่ผมดูมานะครับก็คือว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่เรียกว่าเราทำไปด้วยความเรียกว่า จริงใจบริสุทธิ์แล้วก็มีการช่วยเหลือถึง ผู้ที่ด้อยโอกาสจริงๆอย่างที่ว่าเราจะ บริจาคสัก100,000แต่ถ้าหากว่าโอ้เราเห็นโครงการนี้ดีแล้วก็ถึงมือผู้รับจริงๆเราจะกลายเป็นล้านหรือกลายเป็นหลายล้านก็ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าโครงการนี้ยิ่งทำก็ยิ่งโตครับ ยิ่งโตผมเชื่อว่าต่อไปจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคนบริจาคจะเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกองทัพบกจะมีโอกาสช่วยเหลือ คนด้อยโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ก่อนอื่นก็ทางบริษัทของหมอเสงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิปันฝันปันยิ้มนะคะ ว่าที่ให้โอกาสบริษัทหมอเสงนะคะ ได้มีโอกาสช่วยเหลือน้องๆ ผู้ด้อยโอกาสนะคะ คือเล็กอยากให้ณปัจจุบันนี้ทุกท่านอยู่กันด้วยน้ำใจนะคะ เงินทองมาที่หลังค่ะคำว่ามีน้ำใจจะตามมาด้วยความสำเร็จทุกๆอย่าง เพราะน้ำใจเราดีนะคะ คือคนเราคิดดีพูดดีจิตใจดี ผลออกมาก็ต้องดีแน่นอนเล็กเชื่ออย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมของมูลนิธิปันฝันปันยิ้มนะคะ มูลนิธิของคนไทยที่ให้โอกาสคนไทยด้วยกันช่วยเหลือคนไทยที่ด้อยโอกาส มาร่วมกับมูลนิธินี้นะคะ เพื่อคนเดือดร้อนรอเราอยู่ค่ะ เงินส่วนหนึ่งนะคะรายได้ส่วนหนึ่งของเรานะคะ ขอให้ช่วยเหลือน้องๆที่เขารอเรานะคะ แล้วก็บุญกุศลที่เราสร้างนี้ไม่ไปไหนนะคะ ตกกับครอบครัวบุตรหลานของเราทุกคนนะคะ ยังไงคุณหมอเสงกับคุณเล็กก็ขอฝากมูลนิธิปันฝันปันยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเปิ้ลไอรินศรีแก้วนะคะวันนี้นะคะเปิ้ลจะมาเป็นดาราจิตอาสาพาคุณผู้ชมพบกับครอบครัวของน้องนาวีเด็กชายผู้โชคดีที่กำลังจะได้รับบ้านหลังใหม่โดยผู้ใหญ่ใจดีจากหลายภาคส่วนมาช่วยเหลือครอบครัวของน้องนะคะที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะเรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงได้บ้านใหม่หลังหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องถึงเรื่องราวความเป็นมากันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับคุณพ่ออนุนะคะแล้วก็คุณแม่สุธิดาพร้อมด้วยน้องนาวีเกิดติ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
คุณพ่อคะก่อนที่รายการเราจะมาช่วยเรื่องบ้านทางรายการมาพาน้องนาวีไปตัดนิ้วส่วนที่เกินนะคะคือว่าเกิดมาแล้วก็มีนิ้วเพิ่มขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งเป็นนิ้วที่6ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ครับ
หลังจากที่เรื่องนิ้วของน้องเนี่ยได้เผยแพร่ไปทางอินเทอร์เน็ตทางรายการปันฝันปันยิ้มก็ติดต่อมาว่าจะผ่านิ้วไหมคุณพ่อบอกว่าอยากผ่า
อ่า
ตอนนั้นเปิ้ลถามจริงๆว่าคุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมว่าทางรายการเราจะพาน้องไปผ่านิ้วจริงๆ
ทีแรกก็50-50อะเนาะเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง แต่เอ๊ะบางทีก็คิดว่าเป็นโอกาสมั้งอะไรเงี้ยพอถึงโรงพยาบาลแล้วนี่เออของจริงละมั้งอะไรเงี้ยเออ
คุณพ่อคะอยากจะทราบว่าพอเราทราบแล้วว่าทางทีมงานจะสร้างบ้านให้จริงๆเนี่ย คุณพ่อรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
รู้สึกเหมือนกับว่า มัน บอกไม่ถูกใช่ไหมคะเปิ้ลเข้าใจความรู้สึกเหมือนมันตื้นตัน
อ่า อ่า
และบ้านหลังหนึ่งเปิ้ลเชื่อว่าราคาหลายแสนแน่นอน
ฮะ
ความฝันนั้นต้องบอกได้เลยว่าต้องดีใจแล้วก็สุดยอดของชีวิตแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ครอบครัวของน้องนาวีเท่านั้นนะคะที่ดีใจเปิ้ลเองได้ฟังเรื่องนี้ก็ยินดีไปด้วยค่ะตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณครอบครัวเกิดติ่งด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะช่วงหน้านะคะเปิ้ลจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบวัสดุทั้งหมดในการก่อสร้างบ้านให้น้องนาวีนะคะเขาจะเป็นใครทำไมถึงใจดีแบบนี้อดใจรอช่วงหน้าค่ะ
ต้องขอบคุณโครงการด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
โครงการช่วย นำสิ่งดีๆมาให้ทางพี่ได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับทางโครงการด้วยเหมือนกัน
ร่วมปันฝันโดย ไทยวัสดุ คลังวัสดุก่อสร้าง ของแต่งบ้าน ครบวงจรของคนไทย โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
การช่วยเหลือคนไม่ง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของทีมงานหรอกค่ะซิมั่นใจ หากเราต้องการจะช่วยเหลือใคร อาจจะต้องใช้ความพยายามบ้างไม่มากก็น้อย แต่ความพยายามนี้ช่วยเหลือสำเร็จก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอย่างที่นี่เลยค่ะ ผู้ที่มอบสิ่งที่เป็นวัสดุก่อสร้างที่จะสร้างบ้านหลังเล็ก ๆ เราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าค่ะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีที่นี่เขาทำไมถึงอยากยื่นมือเข้าช่วยเหลือ คนที่เขาไม่เคยรู้จักแต่อยากทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ เยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เปิ้ลก็มาอยู่ที่หน้าร้านไพโรจน์โลหะกิจนะคะสาขาพิษณุโลกซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนวัสดุในการก่อสร้างบ้านน้องนาวีทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของร้านที่แสนใจดีกันข้างในเลยนะคะตามเปิ้ลมาได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับคุณอัมพวันนะคะแล้วก็คุณแม่รัตนานะคะเจ้าของร้านไพโรจน์โลหะกิจสาขาพิษณุโลกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่วันแล้วกันนะคะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะต้องขอถามก่อนนะคะว่าอยู่ดีๆเนี่ยทำไมถึง ไปสนับสนุนร่วมสนับสนุนในวัสดุในการสร้างบ้านให้น้องนาวีได้คะ
ก็ต้องบอกว่าพอดี โครงการปันฝันปันยิ้มนะคะ
ค่ะ
ก็ เข้ามาชักชวนพี่ในเรื่องของมาขอความอนุเคราะห์นะคะพอดีพี่มีโครงการนี้อยู่แล้วใน
อ๋อค่ะ อืม
ปกติในแต่ละปีพี่จะจัดเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วนะคะอาปาพี่แล้วก็แม่พี่เขาพูดเสมอว่า
ค่ะ
วันนี้ เราได้อะไรจากสังคมเยอะ
ค่ะ
พอเมื่อไรที่เรามีโอกาสหรือเรามีกำลังพอที่เราจะคืนกลับไปให้ได้เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องทำแล้วบังเอิญต้องบอกว่าณวันนี้โครงการปันฝันปันยิ้มพี่มีโอกาสได้ติดตามโครงการนี้มาตลอดเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกว่าพอวันที่โครงการนี้เข้ามาชักชวนพี่มีความรู้สึกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะของบ้านน้องนาวีเนี่ยก็ต้องถือว่า
ค่ะ
ถ้าโดยลำพังพี่เองพี่คงไม่มีโอกาสได้รู้เรื่องรายละเอียดตรงนี้ก็ต้องขอบคุณโครงการด้วยเหมือนกันนะคะว่าโครงการช่วย
ค่ะ ค่ะ
นำสิ่งดีๆมาให้ทางพี่ได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับทางโครงการด้วยเหมือนกัน
เปิ้ลอยากทราบว่าค่าวัสดุทั้งหมดเนี่ยก็เยอะนะคะทำไมถึงตัดสินใจให้แบบง่ายๆทั้งที่เราก็ไม่รู้จักน้องนาวีหรือว่าครอบครัวนาวีมาก่อนเลยคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าพี่เองพี่ก็ไม่ทราบรายละเอียดของน้องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ทางทีมงานมาพูดคุยให้ฟังทำให้พี่รู้สึกว่า
ค่ะ
พี่อยากช่วยเขาลำบากเรามีโอกาสได้ช่วยมันก็เป็นความสุขใจด้วยนะคะเป็นความสุขใจที่เรามีโอกาสได้ทำและในขณะเดียวกันพี่ว่ามันก็คงจะได้เป็นต้นแบบให้กับอีกหลายที่ที่เขา
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังเหมือนเรา อาจจะพี่แค่หวังนะคะความหวังพี่ก็คือแค่หวังว่า
อืม
วันนี้พี่อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยจุดประกายให้คนในสังคม
ค่ะ ค่ะ
ได้คิดได้ทำ เรื่องดีๆแบบนี้นะคะกับโครงการแบบนี้ค่ะ
โอ้โฮ ค่ะใจบุญใจดีขนาดเนี้ยถามถึงธุรกิจของคุณพี่หน่อยแล้วกันนะคะว่าร้านไพโรจน์โลหกิจสาขาพิษณุโลกเนี่ยให้บริการมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ถ้าตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่พี่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2525
โอ
นะคะเราเริ่มต้นมาจากวัด
้ ค่ะ
ไม่ได้เป็นวัสดุก่อสร้างเรามาจากค้าของเก่า
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นวัสดุก่อสร้างค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะในเรื่องของการมอบวัสดุในการก่อสร้างบ้านเพื่อมอบโอกาสให้กับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งให้ได้มีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นนะคะรวมทั้งวันนี้นะคะที่เสียสละเวลามานั่งคุยนะคะทั้งพี่วันเองแล้วก็คุณแม่รัตนาด้วยนะคะที่ให้เกียรติมานั่งตรงนี้นะคะกับรายการปันฝันปันยิ้มขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้านะคะเราจะไปพบกับอีกหนึ่งผู้สนับสนุนด้านกำลังพลในการก่อสร้างกันนะคะที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอดใจรอสักครู่ค่ะ
วันใดที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆหน่วยทหารจะต้องเป็นหน่วยงานแรกที่จะเข้าไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ร่วมปันฝันโดยทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
คุณผู้ชมคะได้วัสดุแล้วยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะเราต้องการกำลังพลในการที่จะมาช่วยสร้างบ้านหลังหนึ่งให้เกิดขึ้นมาเป็นจริงได้หรือว่าง่ายๆหรือต้องเนรมิตขึ้นมาได้ด้วยฝีไม้ลายมือและแรงงานค่ะดังนั้นเราจึงไปขอกำลังจากท่านนี้เลยค่ะพันเอกฐานพัฒน์ฉัตรเมืองปักผู้บังคับกองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งได้รับการตอบรับ
นี้
ที่ดีเหนือความคาดหมายเลยค่ะ
ความหวังใหม่ แสงไฟก็ยังไม่สิ้นทาง แสงดาวพรางพราวไม่จืดจางห่างไกล เหมือนใจเราเคียงข้างกัน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเปิ้ลเข้ามาที่กองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 เพื่อพูดคุยกับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการสร้างบ้านของน้องนาวีนะคะ แต่ในส่วนของท่านนะคะจะเป็นด้านกำลังพลนะคะที่จะไปช่วยสร้างบ้านกันค่ะตอนนี้ท่านรออยู่ที่ด้านในแล้วค่ะตามเปิ้ลมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เปิ้ลก็อยู่กับพันเอกฐานพัฒน์ฉัตรเมืองปักนะคะเป็นผู้บังคับกองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 สวัสดีค่ะ เปิ้ลขอถามถึงภารกิจความรับผิดชอบของกองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 ก่อนนะคะว่ามีภารกิจทางด้านใดบ้างคะ
ครับ กองพันส่งกำลังและบริการที่ 23 นะครับเป็น หน่วยขึ้นตรงหน่วยหนึ่งของกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 นะครับในภายในกองทัพภาคที่ 3 ภารกิจของเราที่เป็นงานปกติก็คือ
ค่ะ
รับผิดชอบในการ ส่งกำลังบำรุง สิ่งอุปกรณ์ประเภทต่างๆให้กับ
อ๋อ
ภายในหน่วยในกองทัพภาคที่ 3 นะครับแล้วก็สำหรับภารกิจในสนามเราก็
ค่ะ
มีการจัดส่งกำลังพลที่ไปสนับสนุนให้กับหน่วยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ใน
อ๋อค่ะ
หน่วยปฏิบัติงานตามด้านของภารกิจป้องกันประเทศตามแนวชายแดนต่างๆครับส่วนในยามที่ประเทศมี ความเดือดร้อนที่จะต้องการความช่วยเหลือซึ่งเป็นภารกิจหลักของที่ ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านเคยให้แนวนโยบายไว้แล้วว่า หาก วันใดที่ประเทศชาติมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆก็ หน่วยทหารจะต้องเป็นหน่วยงานส่วนราชการแรกที่จะ ให้เข้าไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ แล้วต้องการทราบว่ามาร่วมสนับสนุนกำลังพลในครั้งนี้ได้อย่างไรคะ
เรื่องนี้มีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้รับโทรศัพท์จาก อดีตผู้บังคับบัญชานะครับเราก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็คือท่านพลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อดีตท่านเป็นแม่ทัพภาคที่3แล้วตำแหน่งสุดท้ายก่อนท่านเกษียณราชการก็เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านได้ติดต่อมาว่า
อ๋อค่ะ
มี ผู้ใหญ่ใจบุญที่จะสร้างบ้านให้กับน้องนาวีเนี่ยแต่ว่ายังขาดเรื่องงบประมาณในเรื่องของ
ค่ะ อ๋อ
ค่าแรงช่างนะครับท่านก็ได้ติดต่อมาว่าหน่วยมี
ค่ะ
ช่างที่อยู่ในหน่วยงานหรือเปล่านะครับก็ซึ่งก็มีช่างประจำอยู่แล้วก็ได้รับปากท่านว่า
ค่ะ
ผมจะขอดำเนินการให้นะครับ
ค่ะก็ต้องถือว่าพลเอกธนงศักดิ์ท่านเป็นสะพานบุญจริงๆนะคะที่มาช่วยสานต่อทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหลังจากที่ค้างคามาถึงครึ่งปีด้วยกันนะคะแล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จนี่ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ครับได้ดูแบบแปลนกับทาง ผู้ประสานงานแล้วให้หัวหน้าช่างดูแล้วคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ไม่เกิน2 เดือนก็น่าจะสำเร็จนะครับน่าจะเรียบร้อยทุกอย่างครับ
ค่ะโอ้โหเนี่ยแหละค่ะอยากจะบอกว่าหนึ่งในภารกิจที่คืนความสุขให้กับประชาชนก็คือทำความฝันของเขาให้เป็นจริงนะคะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพันเอกฐานพัฒน์ฉัตรเมืองปักเป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณาสละเวลาให้กับทางรายการปันฝันปันยิ้มรวมถึงขอบพระคุณที่ช่วยเหลือกับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะคะร่วมกับรายการปันฝันปันยิ้มด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะเปิ้ลต้องบอกว่าเปิ้ลรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมเป็นดาราจิตอาสาพาผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆนะคะและพบกับคนใจดีที่เห็นความฝันของคนอื่นไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไปนะคะ และเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เกินกำลังที่จะช่วยได้เลยหากมีโอกาสนะคะเปิ้ลก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับเปิ้ลวันนี้นะคะคงต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี ด้วยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ ผ่าน Instagram เนี่ยแหละค่ะ แล้วติดแท็กทำดี TUMDEE.
วัสดุพร้อมกำลังคนพร้อม ในตอนหน้าติดตามให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปร่วมกันสร้างบ้านหลังน้อยๆ ให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีรอยยิ้มได้ค่ะ กับรายการปันฝันปันยิ้ม และร่วมส่งกำลังใจให้กับทางทีมงาน และทุกๆคนที่เราก้าวเข้าไปช่วยเหลือ ผ่านทางเว็บไซต์punfunpunyim.com วันนี้ดิฉันซีฉัตรปวีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ www.punfunpunyim.com หรือโทร 086 321 9295
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน